หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคน
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อรวยปาสาทิโก และท่านที่ชื่นชอบวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ ผมชื่อกุ้งนะครับธีรภัทร เทศทอง รับเช่ารับซื้อวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย และก็มีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะฮะ วิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงเลสหลวงพ่อรวย รุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือรุ่นไตรมาส59 รวยรวยรวยนะครับ ไตรมาส5995 นะครับ รุ่นนี้ที่เรียกว่า 5995 เพราะว่าออกปี 59 และหลวงพ่อรวยท่านอายุครบ 95 นะครับ เหมือนเลสรุ่นไตรมาส 4884 นะครับ ที่ออกตอนปี 48 แล้วหลวงพ่อรวยอายุท่านครบรอบ 84 พอดีนะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกนิยมและเข้มขลังนะครับ เพราะว่า ในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เข้มขลังตั้งแต่ วัตถุมงคลยังไม่ออก เพราะว่าหลวงพ่อรวยท่านเมตตาปลุกเสก เจิมและปลุกเสกแม่พิมพ์ในการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้ ในการจัดสร้างเนี่ย หลวงพ่อท่านเมตตาเจิมแม่พิมพ์ให้ ในวันที่ แม่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็หลวงพ่อท่านไป ปลุกเสก เป่าคาถาให้แม่พิมพ์ รุ่นนี้นะครับ รุ่นไตรมาส59รวยรวยรวยนี้นะครับ ขั้นตอนพิธีก็ เต็มไปด้วย บรรยากาศที่ ตามแบบฉบับการปลุกเสกตามตำราตาม ที่หลวงพ่อท่านตั้งใจจะ จัดสร้างรุ่นนี้ เพราะว่ารุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ ทันหลวงพ่อรวย แทบจะรุ่นท้ายๆแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้เลทรุ่นนี้หรือว่าเหรียญรุ่นนี้วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อท่านเมตตาปลุกเสกและเจิมแม่พิมพ์ให้นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้น ก็เมื่อนำแม่พิมพ์นี้ไปปั๊มไปพิมพ์ออกมาเป็นชิ้นวัตถุมงคลแล้วเนี่ย หลวงพ่อ นอกจากจะเจิมแม่พิมพ์ให้แล้ว ท่านยังปลุกเสกเจิมชนวนมวลสารของ รุ่นนี้ที่ทำออกมา คือเอาวัตถุมงคลไปปั๊มออกมานะครับพอปั๊มเรียบร้อยท่านปลุกเสกวัตถุมงคลชิ้นที่ปั๊มออกมานั้นๆ เพื่อเป็นชนวนมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลต่อๆไป คือ ปั๊มออกมาแล้วได้ชิ้นวัตถุมงคลออกมาแล้ว ก็เอามาปลุกเสกครั้งที่หนึ่งคือปลุกเสกแม่พิมพ์ ครั้งที่สองคือเจิมชนวนมวลสารปลุกเสก วัตถุมงคลที่ปั๊มออกมาแล้ว เพื่อนำวัตถุมงคลที่หลวงพ่อเจิมเนี่ย เอาไปทำเป็นชนวนมวลสารในการจัดสร้าง วัตถุมงคลให้เต็มจำนวนสร้างต่อๆไปนะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้าง เลทขนาด 2 บาทอยู่ที่ 9,999 เส้นนะครับ และเลทขนาด 4 บาทอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าเส้นนะครับ หมื่นกว่าเส้น รายการ ราคา เช่าบูชาจากวัดนะครับ ก็ ราคาเลท 4 บาทไม่ลงยาจะอยู่ที่ 3,500 เลท 4 บาทลงยาจะอยู่ที่ 4,000 ส่วนราคาเช่าบูชาเลท 2 บาท เลทเงินไม่ลงยาราคา 2,500 เลทเงินลงยาราคา 3,000 ตอนปี 2559 ปัจจุบันนี้ไม่มีใครแล้วที่ย้อนเวลาได้นะครับ ผมเองก็ย้อนเวลาไม่ได้ จึงจะต้องยอมเช่าแพงเป็นหมื่นๆ เพื่อจะได้ เก็บไว้บูชานะครับ แล้วก็มีไว้แบ่งปันสำหรับ ท่านที่ชอบ ท่านที่ชื่นชอบอยากได้นะครับ มาดูขนาดมาตรฐานก่อนที่ ทุกๆคน นี่นะครับ ทุกๆคนผู้ชายขนาดมาตรฐานข้อมือผู้ชายก่อนนะครับ อันนี้คือขนาด 4 บาทนะครับ ขนาด 4 บาท ลงยาสีแดงนะครับ วันนี้ภาพชัดนะ แทบคิดว่าคงไม่ต้องใช้กล้องส่อง เพราะจะพยายามให้ทุกๆท่านได้ดูอย่างชัดเจนนะครับ ขนาด 4 บาทลงยาสีแดงนะครับแบบนี้นะครับ4 บาทลงยาสีแดงนะครับ ความสวยงาม ก็จะประมาณนี้ นี่คือ ความสวยงาม ไก่บนเลสรุ่นนี้จะเป็นไก่แจ้นะครับปี 59 จะเป็นไก่แจ้ทั้งสองรุ่นเลยปี 59 ก็จะประกอบไปด้วยรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์และรุ่นนี้คือรุ่นไตรมาส 59 นั่นเองนะฮะ ดู ความคมของหน้าเลสลองดูแววตาของหลวงพ่อนะครับเหมือนกำลังจ้องมองอยู่นะครับ ก็รุ่นนี้มีความสวยงามนะครับคมชัดสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ คมชัดสวยงามนะฮะ นี่คือ เลสไตรมาส 59 รวยรวยรวยขนาด 4 บาทนะครับ ก็มียันที่เขียน บนเลสลักษณะนี้และ ขอบลายแบบนี้นะครับขอบลายแบบนี้ จะมีเลข 595959 หรือมองอีกมุมอาจจะเป็น 959595 อยู่รอบๆเลสเลยนะครับอยู่รอบๆตีกรอบไว้แบบนี้เลยเป็นเลขไทยเลข 595959 แบบนี้บางคนดูในรูปอาจจะไม่ทันสังเกตหรืออาจจะมองไม่ชัดไม่ทันสังเกตนะครับ ด้านบนนะฮะจะเป็นรูปดาวนะครับโค้ดดาวแบบนี้ หลายๆคนชอบบอกว่า ของผมก็มีโค้ดแต่ทำไมปลอม จะบอกว่าของปลอมก็ทำโค้ดได้อยู่แล้วนะครับคิดง่ายๆเลยทุกคนแค่ พระเขายังปลอมได้ทำไมแค่ดาวดวงเดียวเอามาตอกทำไมจะทำปลอมไม่ได้นะครับคิดง่ายๆเลยนะฮะ แบงค์พัน แบงค์ราคามูลค่าแค่ 1,000 บาทเขายังปลอมได้ทำไมพระมูลค่าเป็นหมื่นๆหลายแสนหรือหลักล้านทำไมจะปลอมไม่ได้นะครับคิดง่ายๆคิดแบบ คิดพื้นฐานคนฉลาดคิดเลยนะฮะ และดาวตรงนี้นะครับ ดาวตรงนี้นะถ้าทุกท่านใช้กล้องส่องพระส่องเข้าไปเนี่ย ในดาวดวงนี้จะมีเลข 95 เป็นเลขไทยนะครับ เป็นเลข 95 ไทยนะครับอยู่ด้าน ในของดาวดวงนี้เลยนะฮะเป็นดาว ที่ตอกโค้ดบนขอบเลส หลายๆคนถามว่าอ้าวพี่แล้วรุ่นนี้ไม่มีดาวเหรอครับคุณกุ้งรุ่นนี้ไม่มีดาวเหรอ จะบอกว่าโค้ดแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันไปนะฮะ โค้ดแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันไป บางรุ่นตอกข้างบน บางรุ่นตอกข้างล่าง บางรุ่นไม่ใช่โค้ดดาว อาจจะเป็นโค้ดภาษาอังกฤษตัว R แบบรุ่นชนะจนนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นโค้ดอื่นๆนะครับ โค้ดอื่นๆนะ มาดูด้านหลังของเลสรุ่นนี้กัน นี่คือโค้ดประจำรุ่นเลข 95 ไทยนะครับ จดจำให้ดีของปลอมก็จะตอกลึกเกินไป แล้วก็บางทีฟอนต์อาจจะไม่ได้แบบนี้นะครับ อาจจะใกล้เคียงแต่ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ของปลอม ดูยังไงก็ปลอม ใกล้เคียงไม่ใช่เหมือน ของแท้ต้องเหมือนตามนี้ทุกอย่างนะครับ มาดูตรงนี้ เลข code number นะครับ สมมุติว่ารุ่นนี้สร้างหมื่นกว่าเส้น 12,999 สมมุตินะครับ ก็จะตอกตั้งแต่ 1 ไปจนถึงเส้นสุดท้ายตามจำนวนการสร้าง และเลขนี้ไม่สามารถเกินได้จากจำนวนการสร้าง สมมติสร้าง 12,999 ไม่มีทางที่จะเกิน 12,999 ไปได้นะครับ นี่คือด้านหน้าอีกครั้ง ให้ดูด้านหน้าอีกครั้ง มีความสวยงามเหมือนกับหลวงพ่อจ้องเราอยู่เลยนะครับและจีวรก็ของปลอมนะ อีกหนึ่งจุดที่ของปลอมทำไม่ได้ที่ผมเห็นตอนนี้นะ คือสีจีวรจะสะท้อนแสงและข้างในมีประกายคล้ายๆกับสีมุกสีกากเพชรแบบนั้นนะครับ ข้างในจะจีวรจะเป็นประกายสำหรับรุ่นนี้นะ บางรุ่นอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้นะ แต่อันนี้สำหรับรุ่นไตรมาส 59 สีข้างในจีวรจะเป็นประกายแบบนี้ระยิบระยับแบบนี้นะครับ จะเป็นประกายแบบนี้ลองดูให้ชัดเจนนะครับ ลองดู จะเห็นและจีวรสีเหลืองไม่ใช่สีเหลืองส้มไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ อันนี้จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองนะครับ แล้วก็จะเป็นประกายคล้ายๆกากเพชรแบบนั้นนะฮะดูสีแดง 4 บาทไปแล้ว มาดูสีแดงขนาด 2 บาทกันบ้าง หยิบให้ดูเส้นเดียวเนาะ เพราะว่าในนี้มีหยิบมาออกจากกล่องมาแล้วก็มาเรียงให้ดูได้ 4 เส้น แต่จริงมีอีกหลายเส้นทั้ง 4 บาทและ 2 บาทนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook ธีรภัทร เทศทองนะครับ โปรดระวังมิจฉาชีพนะครับ ชื่อเดียวคือธีรภัทร เทศทองนะครับ ไม่มีชื่ออื่นในการใช้งานนะฮะ และ ก็โปรดระวังท่านที่อาจจะมาร่วมประมูลหรือร่วมสอบถามติดตามราคาผมนะครับ อาจจะมีมิจฉาชีพส่งพระไปหาข้อความหาท่าน เพราะว่า หลายๆท่านที่ติดตามผมแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยผ่านคอมเมนต์ Facebook อย่างเงี้ย บางครั้ง คนพวกนี้รู้แล้วว่าท่านสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย ก็ทักสวนท่านไปเลย ปกติแล้วผมไม่ได้ทักหาใครนะฮะ พวกนี้จะทักไปหาท่านเองนะครับ แล้วก็ไปเสนอราคาให้ท่านเอง สนใจไหมอะไรมาอย่างนี้ พวกนี้มิจฉาชีพนะครับ โปรดระวังนะครับ ชื่อเดียวท่านติดตาม Facebook ผมชื่อเดียวที่ ผมแบ่งปันคือธีรภัทร เทศทองไม่มีชื่ออื่นนะครับ นี่เป็นเลทขนาด 2 บาทนะครับ รุ่นเดียวกันคือรุ่นไตรมาส 59 รวยรวยรวยนะครับ นี่คือด้านหน้าขนาด 4 บาทและ 2 บาทต่างกันมากไหมครับคุณกุ้ง นี่ 4 บาทและ 2 บาทต่างกันมากไหมเทียบให้ดูเลยนะครับ 4 บาทและ 2 บาทต่างกันอยู่แล้วนะฮะ มาดูความต่างกันของหน้าเลทนะครับ อันนี้ให้ดูขนาดนะครับ ความแตกต่างกันของ ด้านหน้านะครับ ก็มีความต่างกันเยอะอยู่นะฮะ เยอะอยู่เลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเลทรุ่น ไตรมาส 59 รวยรวยนะครับ นี่คือด้านหลัง ลงยาขนาด 2 บาทและ 4 บาท ต่อโค้ดกันคนละฝั่ง นะครับ โค้ด ประจำรุ่น 95 จะอยู่ฝั่งนี้ ส่วน 4 บาทจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน โค้ดหมายเลขอยู่ฝั่งนี้ ส่วน 4 บาทจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้จดจำไว้นะฮะ แล้วก็หลายๆคนชอบถามว่า เลข number อยู่ตรงไหนครับ อะไรยังไงครับ คุณลองส่องให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่า บางเรื่อง บางคำถามมันเป็นคำตอบที่มันอยู่ในคำถามอยู่แล้วครับ เลขโค้ดอยู่ตรงไหน เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้ คือ ก็ค่อนข้างมีขนาดใหญ่อยู่ที่จะพอสังเกตได้เห็นนะครับ บางคนทักมาผมก็งงๆเลย เลขโค้ดอยู่ตรงไหนก็เขาก็ตอกไว้หลังเลขนะครับ มาดูขนาด 2 บาทยังอยู่ที่ขนาด 2 บาทลงยาน้ำเงินอยู่นะฮะ มาดูที่ขนาด 2 บาทลงยาสีน้ำเงินยังอยู่ที่ขนาดนี้นะฮะ นี่คือขนาด2บาทลงยาน้ำเงิน ถ้าลงยาแดง นะครับ ถ้าเป็นลงยาแดงขอบจะเป็นน้ำเงินส่วนถ้าเป็นลงยาน้ำเงินขอบจะเป็นสีแดงนะครับ ลงยาแดงตรงนี้จะเป็นน้ำเงินพอลงยาน้ำเงินตรงนี้จะเป็นแดงนะครับจะสลับที่กันเลย นะครับ อันนี้คือขนาด2บาทลงยานะครับก็เขียนตีกรอบด้วย5995เหมือนกันเลยนะฮะ9595หรือจะมองเป็น5959ก็ได้นะครับด้านหน้าอันนี้ไก่2บาทก็จะย่อขนาดลงมาจาก4บาทอีกนะครับ มาดูด้านหลัง ก็โค้ดประจำรุ่นและ code number นะครับอยู่ตรงนี้ และดาวด้านบนเลทเหมือนกันดาวด้านบนเลทเหมือนกันนะครับอยู่ด้านบนนะครับขนาด2บาทดาวอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มี อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มี95อยู่ข้างในเหมือนขนาด4บาทเลยนะครับเป็นโค้ดแบบเดียวกันเลยนะครับ สาย ที่พยายามเน้นย้ำว่าของปลอมยังทำไม่ได้แต่ของปลอมเนื้อเงินผมเห็นเริ่มทำกันได้แล้วก็คือตรงนี้ หน้าเรียบของสายตรงเนี้ย เดี๋ยวรอให้กล้องโฟกัสแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าเรียบของสายนะครับคือจุดที่ของปลอมมันเริ่มทำได้แล้วเนี่ยครับที่ส่องแสงแล้วมันจะสะท้อนแสงเป็นแนวเรียบๆแบบนี้นะครับ กลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ของปลอมทำได้แล้วผมเคยเห็นนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ของปลอมเกรดเนียนๆมากมีมามากนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะทำ วิดีโอที่ของปลอมเกรดใหม่ๆมาให้ดูนะครับ อันนี้คือเลทขนาด2บาทไม่ลงยานะครับเป็นเลทขาวหลายๆคนเรียกว่าเลทขาวขนาด2บาทนะครับแต่นี้เป็นขนาด เลทเงินล้วนไม่ลงยานะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลัง มีความแตกต่างกันนะครับ ขนาด2บาทเหมือนกันแต่ลงยากับไม่ลงยาเพื่อนๆดูนะครับทุกๆท่าน นะครับ ถ้าใครหาความแตกต่างได้แสดงว่าท่านเก่งนะครับเริ่มที่ติดตามมาแสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับ ลงยาและไม่ลงยานะครับ ที่แตกต่างกันคือการต่อโค้ดนะครับนี่โค้ดประจำรุ่นอยู่ตรงนี้ สำหรับเลทลงยาส่วนเลทไม่ลงยาจะย้ายมาอยู่ด้านนี้ของยันนะครับอยู่ตรงนี้และโค้ดประจำรุ่นนะครับโค้ดหมายขออภัย code number นะครับ เลทไม่ลงยาจำไว้ว่าจะอยู่ติดกันกับโค้ดประจำรุ่นแบบนี้แค่แบ่งยันกันคนละฝั่งจะมาอยู่ขนาด2บาทเนี่ยจะมาอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับ เนี่ยจะมาอยู่ฝั่งขวามือเลยนะครับ ส่วน เลทไม่ลงยาจะตอกเลทลงยาจะตอก number และโค้ดประจำรุ่นแยกฝั่งกันแบบนี้ชัดเจนซ้ายขวาส่วนเลทไม่ลงยาจะตอกอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับแบบนี้นะฮะ หันมาดูซิปึ๊บ เห็นไหม ก็ด้านหน้าก็เหมือนกันต่างกันแค่ลงยากับไม่ลงยานะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยต่างกันตรงการตอกโค้ดนะครับ เลทไม่ลงยาหรือเลทเงิน ผิวเปลี่ยนสีไปเพราะว่าอะไรครับคุณกุ้งอะไรคำถามนี้ก็มีคนถามนะครับ เปลี่ยนสีเพราะว่า โดนอากาศนะครับ โดน เงินโดนอากาศโดน สิ่งต่างๆเงินเป็นวัตถุที่ ไวต่อสารนะครับเช่นคุณเอาไปจุ่มสารพิษไปโดนสารพิษหรือใส่ลงเล่นน้ำที่ไม่ค่อยสะอาดอะไรเงี้ย เงิน จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำทันทีแต่ล้างออกได้ด้วยน้ำยาล้างเงินผมมีจำหน่ายนะครับล้างออกได้ด้วยน้ำยาล้างเงินนะครับ นี่คือขนาด2 บาทไม่ลงยาเห็นไหม สีต่างกันอยู่ที่การเก็บรักษาถามว่า ล้างให้เหมือนเดิมได้ไหมได้นะครับได้ล้างให้เป็นสีขาวเหมือนเดิมได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับทุกท่าน เบิ่มเบิ่มขนาดใหญ่เลย เลท8 บาทชุดกรรมการนะครับ8 บาทชุดกรรมการในชุดกรรมการ1ชุดราคาวัดบูชา 20,000 นะครับตอนออกจากวัดนะฮะ ส่วนตอนนี้ราคายกชุดผมว่าเป็นแสนนะครับใครที่เคยผมเคยขายไปชุดละ 40,000 50,000 60,000 ขายไป 20-30 ชุดผมรับเช่าคืนนะฮะ รุ่นนี้เป็นสีฟ้าชุดกรรมการใน1ชุดก็จะมีเหรียญกรรมการลงยาขาวทองแดงลงยาขาว5เหรียญนะครับผมน่าจะมีให้ดูอยู่เพราะผมใส่รุ่นนี้อยู่ นี่มีแบบนี้5เหรียญใน1ชุดนะครับ แบบนี้5เหรียญใน1ชุดนะครับ และก็มีเลท8 บาทลงยาฟ้าแบบนี้1เส้น และเลท4บาทลงยาฟ้า1เส้นและเลท4บาท ขออภัยเลท8บาท4บาทและ2บาทลงยาสีฟ้าอย่างละเส้นเหรียญทองแดงลงยาขาว5เหรียญเหรียญนวะหน้าทองคำ1เหรียญและเหรียญเงินหน้าทองคำอีก1เหรียญนะครับรวมในชุดนี้ก็จะมี7เหรียญและเลท3เส้นราคาบูชาออกจากวัด 20,000 เองปัจจุบันนี้เป็นแสนผมรับเช่านะครับ เหมือนกันเลท8บาทนะ ถึงจะใหญ่กว่าเขาแต่รายละเอียดเหมือนเดิมตรงนี้ มี5995เหมือนเดิมข้างในเป็นสีแดงนะครับก็ทำเหมือนลงยา สีน้ำเงินทุกอย่างแค่เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีฟ้านะครับนี่จีวรก็ค่อนข้างเห็นชัดเจนว่ามีความเป็นประกายนะครับแบบนี้ รุ่นนี้ถ้าเป็นขนาด 8 บาทนะครับ ดาวจะตอกอยู่ข้างล่างนะแต่ถ้าเป็น 4 บาทท่านเทียบดูนะ4 บาทพลิกขึ้นมาดาวอยู่ข้างบนสันเลดด้านบนส่วนถ้าเป็น 8 บาท อยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่างและสายค่อนข้างใหญ่แบบนี้นะฮะสายค่อนข้างใหญ่แบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะด้านหลัง การต่อโค้ดนี่โค้ดอยู่นี่นะครับ และกกนี่ก็คือชุดกรรมการนะครับ และ 95 โค้ดประจำรุ่นแบบที่มีทั้ง 2 ทั้ง 4 ทั้ง 8 บาทเลยรุ่นนี้มีการจัดสร้างเลท3ขนาดคือ2 บาท 4 บาทและ 8 บาทนะครับในการจัดสร้างนะมี 2 บาท 4 บาทและ 8 บาทนะครับ อันนี้เลทที่ผมใส่เองก็เอามาโชว์นิดนึง เป็นเลทที่ ใส่อยู่นะครับ นี่เป็นด้านหลัง นี่ก็สวยงามอีกแบบนะครับไป เพิ่มความสวยงาม ด้วยการเลี่ยมทองนะครับ ด้วยการเลี่ยมทอง ใส่สายทองแบบนี้นะครับก็ตั้งใจทำให้หลวงพ่อดูสง่าดูสวยงามนะครับก็เลยไป เพิ่มงานทองเข้ามานะครับ ก็วันนี้ก็มาแบ่งปันข้อมูลความรู้แล้วก็พามาชมวัตถุมงคล ของหลวงพ่อรวยที่สวยงามรุ่นไตรมาส59รวยรวยรวยประมาณนี้นะครับก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอความเมตตาทุกท่านช่วยกันกดติดตาม YouTube กด ติดตาม Facebook ธีรภัทร เทศทองและกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาขอบพระคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ